ดีครับผมฝนพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
โอ้ไฟต์นี้รวมๆก็เกือบสองเดือนครับ
อืมก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พีเคครับ
เนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีพระจันทร์ฉายยอดไอคิวตะวันฉายแล้วก็พี่ฉมวกทอง
อืมก็พวกตัวใหญ่ในค่ายเราเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่นี่
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบหกครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
จังหวะฝีมือครับ
อืมแล้วนี้เราเจอกับ
อ่าเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับ
เคยเจอกันไหม
ก็ในอดีตก็เคยเจอกันต่างจังหวัด
อ๋อสมัย อ๋อสมัยอดีตเลยเจอกันมากี่ครั้ง
ใช่ครับ สองครั้งเอ้ยสองครั้งครับ
สองครั้งต่อยที่แบบต่างจังหวัดใช่ป่ะเป็นไงบ้างวันนั้น
ครับผม ใช่ครับ ก็ไฟต์แรกเสมอครับก็ไฟต์สองแพ้เขาครับ
ผมไปพ่ายแพ้เขาตอนนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อยสมัยนั้น
ปล่อยต่อยเลยครับ
ปล่อยปล่อยต่อยกันอืมแต่นั่นมันอดีตแล้วเนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ตั้งกี่ปี
โอ้เกือบสิบปีแล้วครับ
โอ้หาสิบโอ้สิบปีที่ต่อยกันมา
ใช่ครับ
อืมแต่วันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่แล้วครับ
เออวันนี้มันใหญ่ขึ้นแล้ว
ครับผม
ใช่ไหมตอนนั้นยังเด็กอยู่ไหมสิบปี
ก็ไม่ไม่เด็กเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรามันมวยต่างจังหวัดครับไม่ได้ชั่งน้ำหนักก็ขึ้นไปก็เสียเปรียบรูปร่างเขาอยู่แล้วครับ
อ่าอืมอืมก็คือแบบ อ๋อแต่วันนี้ช่างต่อย
วันนี้ชั่งต่อยครับ
อืมแล้วยังตอนไอ้นี่ยังเปิดโควิดนี่นี่ไฟแรกเลย
ใช่ครับไฟต์แรกเลยครับ
ใช่ไหมไฟแรกเลยแล้วอย่างตอนต่อยเสร็จแล้วปิดโควิดนั่นเราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยลุมพินีกับซูเปอร์แบงค์ครับ
อืมเป็นไง
วันนั้นชนะซูเปอร์แบงค์ครับ
ซูเปอร์แบงค์แล้วก็หยุดเลย
ยาวเลยครับ
อืมเราไปทั้งหมดกี่เดือนนี่หายไป
อุ้ยตั้งแต่โควิดรอบแรกครับพี่
อืม
เกือบเกือบนี่ก็โควิดมาสองปีกว่าแล้ว
อืม
สองรอบสามรอบก็เกือบสามปีครับ
ก็หายไปสามปีแต่ก็ไม่ได้ไปไหนแน่นอนเพราะว่าอยู่ค่ายก็คือ
ครับผม ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ปล่อยร่างกาย
ร่างกายซ้อมปกติว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ขยับร่างกายวิ่งอะไรทุกวัน
ใช่ครับก็ไม่ได้ซ้อมช่วงที่ค่ายปิดก็ผมก็เตะบอลเตะอะไรไม่ได้ไม่ได้ปล่อยร่างกายเสีย
เออคือก็ เราก็ใช่เพราะดูนี่ร่างกายนี่ไม่ไม่ขี้เหร่นะ
ครับผม
อืมเพราะดูแล้วโอ้โหหุ่นนักกีฬาพูดตรงๆถูกไหม
<laughs> ครับ ครับผม
นะเราไม่ได้ปล่อยแบบโอ๊ยให้ฉุให้อะไรพวกนั้น
ใช่ครับ
คือเราซ้อมเราวิ่งแล้วทำร่างกายเราตลอดเวลาแต่พอมีรายการไหนขึ้นมาปุ๊บ
ครับผม ก็ซ้อมได้เลยเข้าระบบได้เลยครับ
เร่งอืมเข้าระบบประมาณกี่วัน
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันเป๊ะเลยเพราะที่ค่ายเขามีโอ้ยเพิ่งวิทยาศาสตร์
ปีเลยครับ ใช่ครับคนตอนนี้ลูกพี่เขาเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยเยอะ
อ่าคือร่างกายที่ว่า ตอนนี้มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับแต่ต้องดูบนเวทีอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ต่อยนานอันนี้อันนี้ต้องยอมรับเลยว่าการซ้อมกับการชกมันไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
อย่างเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ปะ
ก็มวยจังหวะฝีมือเหมือนกันครับ
อ๋อฝีมือเหมือนกันแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ใช้ความเร็วครับใช้กระดูกมวยเนี่ยแหละครับเพราะว่าถ้าจะให้ไปปะทะเขาเขาตัวใหญ่มันไม่ไหว
อืม อ่าใช่ใช่มันไอ้นั่นไม่ได้แน่ต้องใช้แบบตึงๆอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตึงๆออกตึงๆออกไม่อ่า
ใช่ประมาณนั้นครับผม
อ่ะ เราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดกี่ร้อยละ
ก็น่าจะสี่ร้อยบวกได้ครับ
อืมอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
คนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับก็วันนี้ ฝากแฟนคลับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฝนพันล้านมาชกที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็ ประมาณเกือบยี่สิบปีครับที่ได้กลับมาต่อยที่บ้านตัวเองครับ
อืม
ก็ฝากแฟนคลับ จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็แฟนคลับพีเคช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับผม
เต็มที่แน่นอนเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม
ขอบคุณครับ